เขามาทำให้นะทุกคนไม่ได้คิดอะไรให้เขามาทำให้หรอก เพราะว่ามันต้องมาทำด้วยตัวเองนะ ก็ดูตัดนะเขามาตัด แต่แค่ปลายมันเอาไม่อยู่นะทุกคนมันต้อง เนี่ยนะคะ ต้องลุกถอนด้วยนะ ลูกชายเขาก็มา ลูกชายเขาจะถอน แสงไปเยอะไป จะได้ไม่เป็นมันไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ นี่นะคะ ให้แสงธรรมชาติ อันนี้จะเป็นข่าป่าข่านะคะ ตัดทิ้งก็ได้ไม่ตัดทิ้งก็ได้นะทุกคน หน้าแล้งลูกชายจะตัดแล้วแหละมันขึ้นมาใหม่นะคะ ลูกชายจะตัดแล้วขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นดงกระชายกระชายก็เขาไปขายได้นะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ตัด ไปขายเอ้ยขุดไปขายหรืออะไรหรอก <coughs> ก็เก็บไว้นะคะเผื่อเวลาได้มาอยู่บ้านเราก็จะได้ปลูกนะคะ ข้างหลังเขาก็เช่าปลูกมันนะคะ ปลูกมันก็ปีละ500นะทุกคน ที่สองงานนะคะก็ให้เขาปลูกไป นะคะ นี่ห้องน้ำ เหลือมาสภาพนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ อยู่สำโรงน้อยหมู่7นะคะทุกคนอยู่บ้านเกิดนะคะก็จะอยู่ในสภาพนี้นะคะ <laughs> รกหน่อยนะคะทุกคนก็มาทำความสะอาดนะคะ อย่าดราม่านะคะทุกคนเพราะว่าเราเพิ่งมาเนาะ เพิ่งมาก็จะมาทำความสะอาดบ้านนั่นแหละถึงได้มาสวัสดี20ท่านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะบรรยากาศนะคะ ฝั่งนู้นไม่ใช่ของเรานะทุกคน ของเราแค่บริเวณบ้านแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยแล้วก็ห้องน้ำ แล้วเราก็จะ สับให้เตียนนะคะทุกคนเนาะให้สะอาดเพราะว่ามา <coughs> แต่ละครั้งหนึ่งนะมาแต่ละครั้งนานๆมาที่1เดือนเรามาครั้งหนึ่งนะคะประมาณเดือนเศษๆนะคะทุกคน ก็มาทำความสะอาดบ้านนะคะ <coughs> ให้โล่งเตียนนะคะ ก็จะรกนิดหนึ่งคงไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะไม่ได้อยู่อันนี้ก็จะเป็นต้นข่านะคะข่านี้ลูกตัดนะคะตั้งถ้าอยากให้มัน นี่เราต้องตัดนะแต่ว่าหน้าฝน ไม่ต้องตัดหรอกเราจะคลุมไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะคะก็ปล่อยให้ขามันขึ้นแล้วกัน นะคะทุกคน ถ้าต้นขาขึ้นปุ๊บนะคะมันลามออกมาปุ๊บมันก็จะ อย่างอื่นมันก็ขึ้นไม่ได้ละนะคะ ก็ใช้ขาแทนแล้วกันนะคะ นี่ <coughs> พอดีมาธุระด้วย กิจกรรมในหมู่บ้านเขา ทำบุญกันอยู่เราก็เลยยังไม่ไปนะ เดี๋ยวให้เขาทำบุญเสร็จก่อน ก็พอดีนะคะไลฟ์ลงประมาณ1ชั่วโมงพอดี เดี๋ยวเราค่อยไปนะคะมีเสียงเขา ทานข้าวทานอะไรเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปนะคะ ก็จะเป็นการทำบุญหาญาตินะคะเขาเรียกอะไรนะแซนนตาลาวนะคะเขาก็จะบังสกุลก็จะมีกลุ่มมาทอดผ้าบังสกุลนะคะกันนะคะทุกคน <coughs> นี่นะคะ สวัสดี20ท่านด้วยนะคะ สวัสดี20ท่านนะคะ ไม่มีเห็ดนะคะ เห็ดไม่ออกนะ ปกติเห็ดปวกจะออกนะทุกคน เนี่ยออกแถวนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นว่านะ เนี่ยโอ้ยตาวเพื่อนๆ FC ดูนี่นะคะองุ่นป่าด้วย FC ว้าว โอ้ นี่บ้านเรามีองุ่นป่าด้วยทุกคน นู่น ลูกเขานะคะ โอ้โห สุกแล้วมั้งนี่ สุกแล้วนะทุกคนเนี่ย องุ่นป่าค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย สมุนไพรนะคะ เขาก็จะเอาไปหมักทำไวน์ได้นะคะทุกคน โอ้โห ดกด้วย ข้างบนด้วยทุกคน โอ้โห สุกดำเลย สุกดำ อันนี้หล่นไปแล้วนะคะทุกคนนี่ หล่นไปแล้วนะคะ องุ่นป่า สุกเต็มต้นเลย เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไปตำส้มตำนะคะทุกคนเนาะ นี่ โอ้โห นู่นนะคะทุกคน โอ้โหเนาะ นี่เห็นองุ่นป่าแล้วเพื่อนๆ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยว นี่ องุ่นป่าหรือว่าอีโกย <laughs> บ้านเราเขาจะเรียกอีโกยนะคะ เขาเรียกก็บางคนเขาเรียกองุ่นป่านั่นแหละนะคะ อ้าว มาเยี่ยมบ้านเห็นผลไม้ อ้าว องุ่นป่าแล้วนะคะทุกคน เอาไปทำส้มตำได้เนาะ เดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะ องุ่นป่าสุกเต็มต้นเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ ถ้าชนบทบ้านเรามันจะมีนะ สมุนไพรนะคะ ทานได้นะคะ